มะถั่วหาดเพิ่นมาขัวอันนี้แซ่บมะถั่วเน่าค่ะ
ต้มมานี่เพื่อคันบ่มีแจ่ว
หวาน
เอานี่เด้แจวนี่
นี่แจ่วแจ่วตัวนี้ก็มี จำเอาเลยน่ะ
นี่แจ่ว
บ่มักนะ อ่ะน้องบอกว่านี่แจ่ว
อ้าวนี่เขา
มาแล้วพ่อมันมอซอย
อืม มอซอยแล้ว
หมอชอยนะลูก
เป็นมอซอย
เจ้าคือบ่เป็นหมอแคนบ่ลูกบ่ แจ่วสม
ไม่ใช่ เหมาะแหละนะโอ้ยตกตกตกเขาตก
ยอดเลย
มันสิตกฮะ
ปะไว้ก่อนละ ใส่เอามาปิดไปเลย
เนาะเรียกเลย
มากินข้าวไอ้มิก หมูน้อย
นะ
หมูน้อย กินหมูน้อย
นะ ไม่ใช่คนเป็ดค่ะ
เนี่ย 4,000
2 บาท 5,000 ก็กินเนาะ
ตัวที่ เป็นอะใครก็เอามันมีเอาลง มันมีเอาลงไอ้ติ๊กแล้วก็คอมเมนต์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวต้น channel เนาะ มาพบกันในยามแลงๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินยามแลง เนาะ มื้อนี้เราจะเฮ็ดเลือดแปงเป็ดกับ ลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดเนาะได้เป็ดตัวเดียวพี่น้อง เป็ดแม่บ่าวต้นเอามาให้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปและวิดีโอจะเป็นแนวนั้นให้พ่อแม่พี่น้องติดตามและก็รับชมไปนำกันเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้บ่าวต้นแหน่เด้อพี่น้อง เอามาเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลยเนาะตอนนี้เราก็กำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ต้ม เครื่องในแล้วก็ซี้นมันจะมาซอยเฮ็ดเลือดแปงนี่พี่น้องให้มันสุกซะก่อนเนาะ นี่พี่น้อง นี่คือตอนซี้นเนาะที่ว่าเราต้มให้มันสุก แล้วเราก็จะเฮ็ดเลือดแปงแล้วก็เฮ็ดลาบนำเนาะ มีซี้นมีหนังมีหัวใจมีตับมัน เครื่องในมันนั่นแหละผสมเข้ากันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวต้นกำลังจะส่วยข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวก็กำลังเดือดเนาะ ข้าวใหม่ๆหอมๆ มื้อนี้เราสิใส่สองติ๊บเนาะพี่น้อง ข้าวหลายแหน่ของกินก็แซ่บมื้อนี้ ได้แล้วสวยข้าว หลังจากที่ว่าบ่าวต้นได้ขุดส่วยข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะทำการปี้งเป็ดพี่น้อง ปี้งเป็ดตัวเดียวนั่นแหละ แต่ว่าได้เฮ็ดหลายเมนูมื้อนี้มีต้ม มีลาบ มีปี้ง มีเลือดแปงพี่น้อง 4 เมนูเนาะ โอ้พอดีไปผากนะ
แม่
ถ้ามิกกี้ไปผากมากินข้าวแรงนี่
เป็น เออนี่พอหัวมันเพาะ
โดยนี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอามาสดแม่สดได้จ้ะเอา
อืม
ปิดไปเลย
แก้วเจ้าอันนั้นป้าได้กันยังในตัวเอาบอกเอาแก้วอัน
งอกเลยอยากงอกเลย
หืม
แม่บอกป้า มาแม่หมอปลา
มาไว้
ไอ้หยังปอ แต่ว่ามีเกาะ
อืม
มันบ่มีหมักเผ็ดมันจะเห็นหมักเผ็ดดิบ
ไอ้แก้ว
น้ำต้มอะไร
อันนี้ลูกนะแกว
ส้ม
แกวแม่เห็ดนี่แซ่บๆนี่อ่ะ
เดี๋ยวบอกหัว
ยับเข้า
ด้านหนึ่งออกก่อน
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้
เออไฟใหม่
ไม่
อุ้ยไฟไหม้อุ้ย
เอาขึ้นไปสลัดไป
เอ้า
สลัดมะเขือนี่เอา
โอ้ยลูกเอ้ยเจ้าจ้า
ไฟไหม้
พูดเอาไปพูดทางเบื้องนะ
มันอยากว่าก็ให้มันว่ากูว่า
ไฟไหม้มันบ่เมื่อยบ่
โอ้ยติดเลย
อ่ะ
ไฟไหม้
ขึ้นมาทาง น้ำสร้างแล้วก็ไผไม้ปูอาปูไผไม้เห็นบอกโอ้ย
ไฟใหม่มาแต่ใจ
เอาจุดที่ยัง
โอ้ย
เขาจูดกัน
คือหนาว เออ
ป่าหญ้าเขียวหั่นแหละ
ไปบอกไงครับ
เรียกกะปิ
ไม่ใช่กระปุก
ที่โต๊ะมันเด้มากัดเลยนะ
เลยนั่งปิ้งชิ้นเหรอลูกมา
อืม
เข้ามาเข้ามานะครับ เป็นลาวต้นหน่อยๆเนื้อหลาย
อืมตุ้ย
สุดเด้คนหลายเลยอ่ะเป็ด
มะขัวหาดเพิ่นนี่มะขัวอันนี้แซ่บมะขัวนาวมัน
ต้มมานี่เพื่อคันบ่มีแจ่ว
หวาน
เอานี่เด้แจวนี่
นี่แจ่วแจ่วตัวนี้ก็มี จำเอาเลยเลย
นี่แก้ว
บ่มักนะ
อืม
อ่ะน้องบอกว่านี่แจ่ว
อ้าวนี่เขา
มาแล้วพ่อมันมอซอย
อืม มอซอยแล้ว
หมอซอยนะลูก
เป็นมอซอย
เจ้าคือบ่เป็นหมอแคนบ่ลูกบ่ เจ้าชม
ไม่ใช่ เหมาะแหละนะโอ้ยตกตกตกเขาตก
ยอดเลย ปะ
มันสิตกฮะ
ปะไว้ก่อนละ
อืม
ถ่ายทำมาปิไปเลย
เนาะเด้เด้
มากินข้าวไอ้มิก มันนอน
นะ
มันนอน กินมันนอน
นะ ไม่ใช่คนเป็ดค่ะ
เนี่ย 4,000
2 บาท 5,000